เอาละครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Base Player นะครับก่อนอื่นขอสวัสดีอย่างเป็นทางการกันก่อนนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น matchday นะครับ matchday ในวันนี้ผมไปเล่นของ European ครับ European วันนี้ผมว่าผมจะใช้ทีม ของ เรอัลมาดริดครับนำทัพโดยเบนเซม่าเนี่ยนะครับด้านซ้ายเป็นอาซา ตัวกลางเป็นอิสโก้ครับด้านขวาอาเซนซิโอครับแล้วก็โทนี่โค้ชคู่กับคาเซมิโร่นะครับด้านซ้ายเป็นเมนดี้นะครับ คู่เซนเตอร์ครับเป็นวารานกับรามอสครับแล้วก็คาบาอัลครับแล้วด้านขวาเป็นคาบาอัลนะครับแล้วผู้รักษาประตูเป็นกูตัวนะครับเดี๋ยวเราไปจับคู่กันว่าวันนี้ผมจะเจอกับทีมใดนะครับแมตช์ European นี่ก็คือก็ ไอแมตช์ที่ผมเล่นอันเนี้ยมันจะมี European สองอันใช่ไหมทุกคนอีกอันนึงอ่ะคือเป็นทีมที่เราจัดตัวเองนะแต่อีกอันนึงก็คือเป็นทีมของผู้เล่นนั้นๆเลยของทีมนั้นเลยเราไม่สามารถใช้ผู้เล่นของเราได้นะ พวกนี้ก็จะแบบเป็นรายชื่อแบบ นักเตะจริงๆเลยที่มีอยู่ในทีมนั้นจริงๆเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทีมพวก feature พวกอะไรอย่างงี้นะตอนนี้ผม rank ผมก็ลงนะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องปกติของ ranking นะผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วผมอยากทำคลิป สนุกๆให้ทุกคนได้รับชมนะแต่รอแป๊บนึงนะตอนนี้จับคู่อยู่ยังจับไม่ได้นะ แป๊บนึงนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโควิดระบาดนะทุกๆคนดูแลตัวเองด้วยนะออกไปไหนมาไหนก็ใส่แมสกันด้วยนะรักษาตัวเองแล้วก็รักษา สังคมไว้ด้วยนะเอาครับได้คู่แล้วครับตอนนี้เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีใครบ้างนำทัพโดยกุนอาเกโรนะครับแล้วก็สเตอร์ลิงครับริจาร์ดมาเลสด้านซ้ายเป็นโรดิโก้ครับเดอร์บอยคู่กับเบอร์นาโดซิลบาครับด้านแบ็กซ้ายเป็นเมนดี้ครับคู่กลางครับเป็นลาพอตกับจอห์นสโตนนะครับแล้วด้านขวาเป็น กังเซลูนะครับ แล้วก็ประตูเป็นเอเดสันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่า จะเป็นยังไงเพราะว่าคลิปที่ผ่านๆมานี่ เอาทีมแบบว่าที่คนอื่นไม่ค่อยเล่นเอามาลงนะแต่ว่าวันนี้ก็ มาดริดก็น้อยนะส่วนใหญ่น้อยนะรอบนี้ที่ผมเห็นเล่นกันเยอะก็จะเป็นแมนซิตี้เนี่ยแหละส่วนใหญ่ที่เจอกันเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยจะเยอะมากเลยเอาละครับเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันครับเกมเริ่มครับเป็นทางด้าน เรอัลมาดริดได้เคลียร์ก่อนนะครับบอลมาอยู่ที่โค้ชครับโค้ชอยู่ที่อาซาครับบอลมาที่โค้ชอีกทีหนึ่งมาที่อิสโก้ครับไหลยาวให้เบนเซม่าครับเบนเซม่าพลิกกลับตัวได้เบนเซม่าซัดขวาโอ้โหทักทายกันไปก่อนครับนาทีที่2เองเท่านั้นครับมาทักทายกันก่อนเลยนะครับ ลูกนี้แอนเดอร์สันนี่เหวอเหวอเลยนะครับอะไรวะเนี่ยผ่านมาได้ยังไงเนี่ยแอนเดอร์สันส่งให้ลาพอตครับลาพอตมองหาเพื่อนส่งใกล้ๆโรดี้โรดี้ส่งกับลาพอตอีกทีนึงมึงเอาไปสิไม่เอากูไม่เล่นจอห์นสโตนส่งไปทางขวา เป็นกังเซลูนะครับ ผมไม่รู้ เขาเรียกกังเซลูหรือว่า แคนเซโลนะแต่ว่าที่ผมไปหาข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกังเซลูนะ บอลมาอยู่จะชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับเอาแบบให้เราเรียกแล้วเรารู้จักเขาก็โอเคแล้วเนาะ บอลมาอยู่ที่เรอัลมาดริดครับคาเซมิโร่ครับคาเซมิโร่ส่งที่เบนเซม่าเบนเซม่าส่งที่โค้ชครับบอลมาอยู่ที่โดนดักโดยโรดี้ครับโรดี้ไหลยาวมาให้สเตอร์ลิงครับสเตอร์ลิงมองเห็นกุนอากิโร่อยู่เดียวๆแต่ว่าไม่ผ่านวารานครับเซจิโอรามอสช่วยไม่ได้มาเล่นซัดด้วยซ้ายไปก่อนโอ้โหลูกนี้แต่กูตัว ปัดไว้ได้นะครับโอ้โห เกือบโดนเหมือนกันครับทักทายไปคนละหนึ่งครั้งแต่ของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ทักทายแรงมากเลยนะถึงกับกูตัวต้องออกแรงปัดเลยนะเบอร์นาโดซิลบาครับ ได้เตะมุมครับเบอร์นาโดซิลบาวางยาวไปที่ตรงกลางไม่มีเมนดี้จะไม่ช้าไปหน่อยครับโอ้โหบอลมาที่วารานเลยครับวารานวางยาวครับไม่ไหวครับโอ้โหโดนบุกเยอะเหลือเกินลาปอสเก็บไว้ได้บอลมาที่
Should be that first line.
กังเซลูครับโอ้ชื่ออ่านยากจัง แล้วก็
He's taken
มาที่ลาปอสอีกทีนึงครับ
his desire to
ลาปอสส่งที่เดอะบอยครับเดอะบอยเสร็จอิโก้ครับอิโก้สวนกับลูกนี้อิโก้รอให้เบนเซม่าวิ่งเบนเซม่าวิ่งได้แล้วเบนเซม่าซัดขวาเรียบร้อยครับโอ้โหหมดสิทธิ์แล้วไอเดอร์สันครับไม่ไหวครับเบนเซม่านี่อย่าให้เขาได้มีโอกาสได้ส่องเหมือนกันนะโอ้โหเขาคมอยู่เหมือนกันนะ
That. That's how you
พี่ๆโรนัลโดเลยแหละไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ruthless
บอลเริ่มเกมกันต่อครับตอนนี้ เรอัลมาดริดขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับ
The lead.
ตอนนี้ก็บอลมาอยู่ที่เบอร์นาโดซิลบาครับเบอร์นาโดซิลบาส่งที่กางเซลูครับส่งที่มาเลส หลบไม่ได้มาเลสยัง โอ้เมนดี้ไม่ได้ครับโอ้โห บอลมาที่อาซาครับอาซาจะส่งให้เบนเซม่าก็ไม่ถึงมาที่ยังดักกันได้อยู่นะครับตอนนี้ยังเป็นการดักกันอยู่ช่วงด้านหลังของเรอัลมาดริดนะครับบอลมาที่วารานนะครับเอาตั้งกันใหม่ได้นะครับ บอลมาที่อิโก้ครับอิโก้ส่งที่คาเซมิโร่ครับโดนสเตอร์ลิงแย่งบอลไปได้นะครับ เบอร์นาโดซิลบาครับส่งที่สเตอร์ลิงที่หนึ่งสเตอร์ลิงส่งที่เบอร์นาโดซิลบาเบอร์นาโดซิลบา วนหาได้เดอะบอยส่งให้เดอะบอยเดอะบอยส่งกังเซลูครับกังเซลูส่งที่ซิลบาซิลบาส่งที่เดอะบอยทีหนึ่งตอนนี้ยังทำชิ่งกันอยู่เพื่อหาช่องนะครับ สเตอร์ลิงมันถลำไปหน่อยครับโอ้โห ยังไม่พร้อมครับกะจะไปหาพื้นที่เพื่อนแต่มันจังหวะมันขาดกันครับ เอาละครับตอนนี้ต้องหวดผมหวดออกมาข้างนอกก่อนเพราะว่าโดนเขาแบบโดนเขานวดนะครับเขาคึงมาแล้วนะฮะตอนนี้ บอลมาที่สเตอร์ลิงครับสเตอร์ลิงส่งยาวกุนแต่มันยาวไปหน่อยครับลูกนี้มาเลสก็ไม่ทันนะครับโอ้โหน่าเสียดายครับโอกาสมีครับลูกนี้แต่มันน่าเสียดายไปหน่อยจังหวะมันยังขาดกันเกินอยู่นะครับทางด้านฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ วางยาวมาที่เบนเซม่าครับเบนเซม่ามงได้อยู่ที่อาซาอาซาอยู่ที่โค้ชครับมาบอลมาอยู่ที่โก้ไหลทิ่มให้เบนเซม่าแต่มันไม่ถึงครับจอห์นสโตนดักไว้ได้ครับจอห์นสโตนส่งออกมาทางซ้ายเมนดี้ครับโอ้ตอนนี้อาเซนซิโอครับแย่งมาได้ครับเอาแล้วครับลูกนี้จะได้เปิดแล้วครับมองเห็นเบนเซม่าซัดด้วยขวาลูกนี้โอ้แม่งไม่เข้าโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้โหประตูแม่งเสาแม่งเซฟ ยังไม่พ้นขีดอันตรายครับโอ้โหอิโก้ขอทักทายหนึ่งทีไม่งั้นอาจจะได้นำ2-0ยัง1-0ครับโอ้โหแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ได้โอกาสเยอะกว่านะครับ ครองบอลเยอะกว่าไม่ใช่โอกาสเยอะกว่าครองบอลเยอะกว่านะครับเพราะช่วงที่แบบ20นาทีหลังนี่เขาคึงอยู่เหมือนกันนะจะเอาประตูให้ได้นะว่าต่อครึ่งหลังครับตอนนี้ เรอัลมาดริดยังขึ้นนำอยู่ที่1-0นะครับ บอลมาอยู่ที่มาเลสครับมาเลสมองหาเพื่อนอีกทีนึงเบอร์นาโดครับตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับรายชื่อผู้เล่นเดิมๆอยู่นะครับบอลมาที่สเตอร์ลิงครับสเตอร์ลิงแตะมาหนึ่งทีสเตอร์ลิงแตะวนหาเพื่อนเดอะบอยมาช่วยแล้วเดอะบอยลูกนี้โอ้อิโก้ดักไว้ได้อิโก้ลงมาช่วยด้านล่างเลยนะครับขาวายาวครับขาวายาวส่งที่อิโก้แต่โดนเมนดี้ดักได้ครับบอลมาที่เดอะบอยเดอะบอยจะยิงไหมไม่ยิงครับลูกนี้เบอร์นาโดซิลวาจะยิงไหมไม่ยิงให้กุลลูกนี้ล้ำหน้าครับโอ้โหน่าเสียดายนะครับเอาละครับตอนนี้แมนซิตี้เริ่มจะนวดคึงไปเรื่อยๆแล้วเหมือนกันนะฮะจะเอาประตูตีเสมอให้ได้นะครับ บอลมาถึงที่ริวมาดริดนะครับมาดริดส่ง บอลมาที่เบนเซม่าครับมาที่อิโก้ครับส่งที่โค้ชครับส่งที่โค้ชส่งให้เบนเซม่าเบนเซม่าเห็นแล้วด้วยซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ2-0ครับนาทีที่56ครับโอ้โหลูกนี้ครับจะฝังหรือเปล่าแต่เวลายังมีอีกเยอะครับ เอาละครับยังไงก็แล้วแต่ริวมาดริดได้ขึ้นนำไปแล้วนะครับ2-0เริ่มเกมกันต่อครับมันว่ากันต่อเสียงนกหวีดยังไม่จบยังไงก็ต้อง ทำให้ดีเอาบอลมาถึงเบนเซม่าครับแต่จอห์นสโตนเบียดไว้ได้ก่อนนะครับ เกือบแล้วเหมือนกันนะครับเอาริวมาดริดยังได้อยู่ครับลูกนี้เอาแล้วครับอาเซนซิโอเห็นอาซาโอ้โหมันติดกองหลังของแมนซิตี้ไปหน่อยหนึ่งอาซาดักเบนเซม่าวิ่งมาไม่ทันครับโอ้โหเบอร์นาโดซีบาครับออกบอลออกมาได้นะตอนนี้โค้ชส่งที่เบนเซม่าเบนเซม่ามองเบนเซม่าส่งให้อาซาแต่มันผิดจังหวะกันครับลูกนี้โอ้โห balance ตัวไม่ดีฮะมันเลยแบบไม่สมดุลร่างกายครับลูกนี้มันจ่ายไปคนละทางเลย บอลมาอยู่ที่สเตอร์ลิงครับสเตอร์ลิงโดนคาเซมิโร่ดักไม่ได้อาเซนซิโอเอาบอลมาต่ออีกทีนึงบอลมาอยู่ที่คาวายาวครับคาวาเอาส่งที่อิโก้ครับโอ้ยมันถลำไปหน่อยครับเอายังได้อยู่ครับบอลจิ้มมาที่เบนเซม่าเบนเซม่ามองหาเพื่อนเจออาซาอาซาส่งให้เบนเซม่าอีกทีนึงลาปอตดักเอาเบนเซม่าดักดักด้วยขวาเนี่ยนี่ก็เรียบร้อยเลยครับสังหารเลยครับถ้าผิดพลาดอย่างนี้ไม่ได้จริงๆนะครับลูกนี้ถ้าผิดพลาดแล้วเมื่อไหร่นี่ประตูเกิดขึ้นแน่นอนครับในที่สุดมาดริดก็ขึ้นนำไป3-0นะครับนาทีที่73ทำอะไรก็ต้องทำแล้วไม่ได้แล้วช่วงนี้ เวลาเริ่มเหลือน้อยครับ ยังไงนกหวีดยังไม่จบอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับบอลมาอยู่ที่อาเซนซิโอครับ
Third ball.
ตอนนี้อาเซนซิโอเอาตัวบังเบียดกับโรดี้กันอยู่นะครับสเตอร์ลิงยังหนีไม่ได้ครับรามอสขึ้นมาดันขึ้นมานะครับจอห์นสโตนเสียบไว้ได้ครับเอาบอลไม่ได้ยังเอาบอลไปต่ออีกทีนึงเบอร์นาโดซิลบาหลบไปหนึ่งหนึ่งหลบไปสองเบอร์นาโดซิลบาไปเองแล้วเบอร์นาโดลากเบอร์นาโดส่งไปที่มาเลสมาเลสจะส่งให้เดอะบอยไม่ถึงครับติดก่อนครับบอลมาที่อาเซนซิโอครับอาเซนซิโอส่งที่เบนเซม่าเบนเซม่า one-two อยู่กับอาซาครับ โอ้โหแต่ก็ติดครับโค้ชโทนี่โค้ชเข้ามาช่วยครับมาช่วยทีนึงไม่ถึงครับไม่ผ่านครับบอลยังได้อยู่ที่มาดริดครับ แต่เดอะบอยแย่งไม่ได้นะครับวารานมาดักไว้ก่อนวารานส่งมาที่เมนดี้ครับเมนดี้ส่งไปที่โทนี่โค้ชโทนี่โค้ช โทนี่โค้ชส่งที่อิสโก้ครับคาเซมิโร่มัน หยิบเอาผมเอาบอลย้อนหลังไปหน่อยบอลที่อาเซนติโออาเซนติโอส่งมาที่อิสโก้มาถึงอาซาอาซาโดนจอสโตนเอาบอลไม่ได้ยังไม่ยอมครับลูกนี้จบแล้วครับ3-0ครับเรียบร้อยครับเรอัลมาดริดชนะไป3-0นะครับโอ้โหแมตช์นี้ สนุกมากครับยังไงก็บอลมันไวอ่ะบอลมันเร็วกันทั้งคู่เลยอ่ะต่างคนต่างผลัดกันนวดทีละครั้งแต่ว่าเบนเซม่านี่ผมยอมรับเลยนะที่ผมเล่นมานี่ถ้าเขามีโอกาสกดได้กดประตูเนี่ยกดแบบจังหวะเนี่ยถ้าอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยโอกาสเข้าประตูนี่สูงเหมือนกันนะเขามีความคมอยู่ถึงแม้อายุจะเยอะแล้วก็ตามเหอะ เอาละครับสำหรับแมตช์ในวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Base Player ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาว่ากันต่อนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับขอบคุณมากครับผมวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์และกดติดตามรอไว้ได้เลย